เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ แม่ขันเป็นยังลูก ยังไม่ไปครับ เขาคือเจ้าถิ่นนะครับ เขาคือเจ้าถิ่นโอ้ไปแล้วไปแล้วได้นะครับ แม่กับลูก นะครับ มายืนจ้องมองกันได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ แม่ขันเป็นยังลูก เฮ้ยเป็นอะไร เป็นอะไรจ้าแม่ขัน วิ่งขึ้นมาเป็นอะไรนี่ เป็นห่วงลูกอีกแล้วครับ คุณแม่ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ดูแม่ขันเป็นห่วงลูกอีกแล้วนะครับ ก็มีควายนะครับ คุณยายท่านมาจูงเลี้ยง ท่านปล่อยควายมาเลี้ยง ด้วยกันนะฮะ แล้วลูกพายของเราก็ตกใจเห็นควายแล้วก็ตกใจนะฮะ แม่ขันรีบขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะ ควายอ้วนตุ๊ปุ๊มากเลย อยู่ในป่านี้นะครับผม ดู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  นี่ ยังไม่ไปครับ ยังสนใจช้างอยู่ ได้ยินแม่เรียกแล้วก็ยังสนใจช้างอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยว ยังไม่ไปนะครับ ยังสนใจช้างอยู่นะครับ มาเร็วมาเลยมาเลยมาเลยจ้า ยังไม่ไปครับ ยังไม่ไปครับ เขาคือเจ้าถิ่นนะครับ เขาคือเจ้าถิ่นโอ้ไปแล้วไปแล้ว ได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกแล้วนะครับ ไปแล้วนู่นไปแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย ดูลูกพายครับ ลูกพายตกใจด้วย เฮ้ยเสียงควายร้องบนต้นไม้ก็มีนะฮะ ลิง นั่น เฮ้ย เอา จะฟังใคร ดูลูกพาย <laughs> ดูท่าทางนะครับ โอ้ยตัวใหญ่ซะเปล่าแหม อย่าใจเสาะสิจ๊ะ อยู่นิ่งๆอะไรจะดีเอง นี่ จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> ได้ยินไหมแม่ขัน จะคิดทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ถ้าเราคิดจะอยู่ถิ่นเขาเราต้องใจเราต้องนิ่ง เราไม่ต้องวอกแวก <laughs> ดูแม่ขันดูแม่ขันเป็นห่วงลูกพายนะ โอ้ยเนาะ แม่คุณขนุนบักมี่เอ้ย จะห่วงอะไรกันนักกันหนาแม่ขัน ไม่ต้องห่วงมากขนาดนั้นก็ได้ ดูลูกพายเราก็ยังระแวงอยู่นะครับระแวงควายอยู่นะครับ ลูกพายของเราก็ระแวงควายอยู่แม่ขันก็ร้อง เที่ยวมองซ้ายมองขวา ดูให้ลูกชายอยู่นะครับคุ้มกันให้ลูกอยู่นะครับ
แม่ขันมารับหน่อย
แม่ขันมารับหน่อยเร็วมาพี่มา
มารับหน่อยเร็ว
ให้แม่ขันไปรับควานลิงนะครับ
มาเร็วมาคิดมา
ไป ไปชิดไป ไปรับเร็ว ไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก
มาคิดมา
ชิดไป
คิด
เข้าไปอีก เข้าไปอีก
คิดมา
เข่งโซ่เลย ลิง เข่งโซ่ เอา
คิดมา
ชิดไปเวียนชิดไปฮึ ถึงไหมนี่ ถึงไหมนี่ เดี๋ยวควานลิงจะลงนะฮะลงได้ไงนะครับ ชิดไปชิด ชิดไปเอิญ โอ้โห
ถอย
โซ่ตึงนะครับไปไม่ถึงนะครับ
ก็ได้อยู่นะครับ
แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ เก่งมากฉลาดมากครับแม่ขันบอกให้มารับควานลิงลงต้นไม้ก็ทำได้แน่ลงด้านหน้าด้วยโอ้โห ทำได้ทุกวิธีทางเลยแม่ขัน อ่ะจะขอ อยู่นี้กันนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อ จะไปกินข้าวก่อน ลูกๆอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวควายนะครับ ถึงใส่ลิง ถึงไหนนี่
มานี่มามา มา มาพี่
มายางใส่กันเบิ้ง
มาหน่อยมา
มาเร็วมาแม่เรียกแล้วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 แม่เรียกแล้วเร็ว ตอกแลกตอกแลกตอกแลก
มานี่มา มานี่
พอดี โอ้ยเป็นห่วงเป็นใยเขาเหลือเกินเนาะ เป็นห่วงเป็นใยกันเหลือเกินนะ ถึงไหมบ่นะ ไม่ที่ตัดลงอ่ะถึงบ่นะ อ้าวลงไปเบิ้ง
มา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 
อ่ะลงไปหา ไม้ที่ตัดไว้จะถึงหรือเปล่า ยังลงมึง บ่ผูกลงในน้ำอ่ะ ผูกต้นนั้นนั่น ต้นโก มันได้ลงน้ำ เดี๋ยวขอย้ายหลักแป๊บหนึ่งนะครับ เอา เผื่อบางทีมงคล น้อย จะร้อนนะครับ กลัวเขาร้อนเราก็จะผูกให้ถึงน้ำให้ลงเล่นน้ำได้เล่นโคลนได้นะครับ วันนี้อิ่มนะครับ ดูตานะครับดู ตามงคลน้อย ดูตาเบลอๆนะครับเบลอๆเหมือนจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่นะครับ
ถอยมาพี่ มาหลามา มาได้มา มามา
ไปลงไปเร็ว จะได้เล่นน้ำด้วยไป นี่ ของแท้ ต้องเอาใจใส่หน่อยนะครับ ให้ อาหารแล้วก็ให้ลงกินน้ำเล่นน้ำได้ สุดยอดครับ น้ำคืออันดับนะครับอันดับแรกต้นๆเลยนะครับ ถ้าขาดน้ำนี่ก็เหมือนคนนะครับขาดน้ำนี่ก็โอ้โหอยู่ไม่ได้นาน ถ้ากินข้าวไม่ได้กินน้ำนี่โอ้ยแย่เหมือนกัน นี่ ยืนจ้องมองกันได้นะครับแม่กับลูก นะครับ มายืนจ้องมองกันได้นะครับ <laughs> กินด้วยกันได้นะครับพี่แม่ ไปต้นไหนอีกแล้วเกือบดิ เอาตะขอออกมาน้ำ คือความสุขของเขาทั้งสองนะครับแม่ลูกนะครับ เขาจะได้กินอาหารได้ยืนจ้องหน้ากันนะครับนี่ วันนี้นะครับติดน้ำเลยนะครับนี่เราจะผูกให้ถึงน้ำมันผูกต้นนั้นก็ได้อย่าผูกต้นนี้นั่นต้นนั้นอ่ะอุ้มนั่นแหละ ตัวนี้มาถึงหญ้า นี่เอาอุ้มนี่แหละ นี่ครับจะผูกต้นเล็กหน่อยนะครับ ก็คงจะไม่ดื้อนะครับไม่สนเพราะว่าอยู่ติดแม่เลยนะครับ
ถอยมา ถอยมา ถอยมาเร็ว
ก็เราก็คอยดูแลอยู่นะครับ ถ้ากลางคืนก็คงไม่กล้าผูกนะครับ หลักเล็กๆขนาดนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ วันนี้ ผูกใกล้สระน้ำได้ลงกินน้ำได้ลงเล่นน้ำมีอาหารพร้อมนะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับ ทั้งสองแม่ลูกนี่ร่มก็ดีนะครับโอ้โหวันนี้เพอร์เฟกต์มาก ครับก็รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอย้อนหลังให้กับช่องพังขันเงินของเรานะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมเคาะระฆังไว้ให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ครับก่อนเร็ว มงคลครับก่อนเร็ว อีกเสียงดังๆครับก่อน อีกครั้งหนึ่ง3 ครั้งเร็ว โอเค บายบาย